คนไปไม่รู้ คนอยู่ต้องทนนั่งว่างลำพัง ไร
รอประเดี๋ยวนะ เกือบแห้งแล้ว
ข้าหนาวเหลือเกิน
เอ็งลุกมานี่สิ มาข้าช่วย ทำแบบนี้ เป็นไง ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น ทำไมพี่ถึงดีกับข้า ความจริงแล้ว ข้าต่างหากที่ต้องขอโทษพี่
ข้าต่างหาก ที่ต้องขอโทษเอง ที่ข้าทำให้เองเดือดร้อน ตอนนี้เอมากำลังเข้ากรรมฐาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แม่นาก ข้าก็เลยต้องพาเองมาที่นี่
ข้าต่างหาก ที่ต้องขอโทษพี่
แม่พิมพ์ เอ็งร้องไห้ทำไม
เพราะพี่เพิงคนเดียว พวกเราถึงต้องมาเดือดร้อนแบบนี้
ไอ้เพลิง แล้วพี่ชายของเอง เกี่ยวอะไรด้วย
พี่สัญญากับข้าได้ไหม ว่าถ้าข้าเล่าความจริง พี่จะไม่โกรธข้า
พวกเองได้ข่าวนางพิมพ์กับไอ้มากบ้างหรือยังวะ
ไม่รู้เลยจ้ะพี่
แล้วไปดูที่เรือนไอ้มากหรือยัง
ไปดูมาแล้วจ้ะ ไม่มีคนอยู่ เรือนมันร้าง
แล้วเรือนไอ้มั่นล่ะ
ไม่อยู่สักคนจ้ะ
ไปไปพวกเองจะไปไหนก็ไป พวกมึงพาไปซ่อนไว้ที่ไหนวะ
เพราะพี่เพิงขอร้อง ข้าถึงได้มาที่นี่ ข้าอยากให้พี่เพลิงกับพี่มากปรับความเข้าใจกัน
เวรกรรมแท้ๆ แม่นากนี่อาภัพจริงๆ
ข้าไม่เคยเห็นด้วยกับสิ่งที่พี่เพลิงทำจริงๆนะพี่มั่น ทุกวันนี้ ข้าก็เริ่มรู้สึกเหมือนว่า ข้าไม่ใช่คนในครอบครัว
แม่พิมพ์ ทำไมพูดแบบนี้
ข้าหายตัวออกมาจากเรือนได้สองวันแล้ว ยังไม่มีใครมาตามหาข้าเลย มันหมายความว่าอย่างไรเล่า
ที่ที่เธอไปยืนตรงนั้นที่ที่ไกลกันเกินไขว่คว้าคำสัญญามันเดิมหรือเปล่า ที่ที่เธอให้รอตรงนี้สิ่งที่เพิ่มคือความเงียบเหงา แต่ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง คนที่รอยังรอเหมื อนเก่ายังคงอยู่กับคำว่าเราแม้ได้กอดแค่ความว่างเปล่ามันนานเท่าไร
เมื่อไหร่มันจะหมดเวรหมดกรรมกันสักที แล้วอย่างนี้นากจะเป็นสุขได้ยังไง
ไม่มีผู้หญิงคนไหนมาแทนที่นากในใจฉันได้ ไม่มี
พวกข้าสงสัยว่า ไอ้มั่นมันหายไปไหน
จริงสิ
พี่มัน พี่มันจ๋า พี่มัน
พ่อเพลิงไปหาจ้างคนจร มาฆ่าไอ้มั่นกับไอ้มากซะ
นาทีนาทีที่เดินพ้นผ่านมันยาวนานจนความเข้มแข็งละลาย คนไปไม่รู้ คนอยู่ต้องทนนั่งว่างลำพังอย่างไร ความเหงา มันบาดจนความหวังฉันกำลังจะตายคิดถึงเธอ โปรดกลับมาเจอสักครั้ง ยืนยันว่าวันเวลาที่ห่างเธอยังไม่เคยลืมไป ว่าใครที่รอ
แฟนๆ ช่อง แปด สามารถติดตามชมย้อนหลังได้ทันทีหลังละครจบทาง YouTube ช่อง แปด และเพื่อไม่ให้พลาดความสนุกแบบเข้มทุกเรื่องราวสุดทุกอารมณ์อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ